s a m ซุง Galaxy TIFOLD รุ่นใหม่ที่เปิดตัวในปี2025ได้รับการตอบรับอย่างรวดเร็วจากผู้ใช้และนักวิจัยโดยมีข้อมูลสําคัญดังนี้รุ่นนี้เป็นอุปกรณ์ที่รวมหน้าจอแบบพกพาสามหนา้าเข้าด้วยกันพร้อมเทคโนโลยีการเล่นเกมแบบ 4K และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi 6ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้สามารถทำงานและสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์แม้จะมีการแข่งขันจากแบ,บแรนด์อื่นๆอ,อย่าง Huawei ที่ได้รับการพัฒนายอย่างใกล้เคียงแต่ซัมซุงยังคงเป็นผู้นําในตลาดด้านเทคโนโลยีการประมวลผลแบบพกพาข้อมูลเพิ่มเติมเ,มเกี่ยวกับการออกกําลังกายของรุ่นนี้สามารถพบได้ในแหล่งข่าวต่างๆทั้ง CNN Business และ g i e m a r i n e ซึ่งระบุว่าการเปิดตัวครั้งนี้อาจมีความชัดเจนในสหรัฐอเมริกาในเดือนกรกฎาคม2025ตามรายงานที่เผยแพร่เมื่อวันที่23กันยายน2568อย่างไรก็ตามยังมีประเด็นที่ไม่แน่ใจอย,อยู่เช่นการร่วมมือกับผู้ผลิต อื่นๆหรือการปรับตัวของตลาดโลกซึ่งอาจส่งผลต่อการขายและการใช้งานของอุปกรณ์นี้อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ใช้ที่สนใจรุ่นนี้ยังคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างมากเพราะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นและเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานในระยะยาว